เฮ้ย ชิบหายแล้วมึง มึงมาได้ไง มึงมาได้ไง อุ้ย สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Gta V Zombie Online อีกเช่นเคยนะครับ จาก part ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้มาหลบใน safe zone นะครับ แล้วก็ได้โดนเพื่อนเนี่ยเอาปืนยิงนะ เออ เพราะว่าผมไปเปิดประตูเขา <laughs> โอเค วันนี้ก็ไม่มีรถแล้วก็หายไปไหนหมดเลยคน จาก part ที่แล้วเนี่ยมีรถใน The Fast จอดอยู่ตรงนี้ แล้วก็รถจอดอยู่อีกตรงนี้หนึ่งคันครับ แต่ไม่ใช่รถผมนะ เป็นรถเพื่อน <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะลองไปหารถดูบ้างนะครับ ว่าจะเจอหรือเปล่า โอเคนะครับสำหรับ part นี้แล้วก็จะไปหาของกันต่อเลยนะครับ จาก part ที่แล้วเนี่ยมันมีรถมาที่นี่ด้วยนะ แต่คือผมขโมยไม่ทัน <laughs> ในแผนอยากขโมยแหละ แต่คือก็กลัวโดนเขายิงด้วยนะ <laughs> เพราะว่าเขาน่าจะมีปืนกลด้วยแหละ แต่ผมมีแค่ปืนพกอันเดียวกับหกนัด <laughs> จะไปยิงใครตายได้วะ เออ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปเมืองข้างหน้ากันดีกว่า เผื่อจะมีของเยอะนะ เยอะหรือเปล่า น่าจะเยอะอยู่แหละ เออ มันมีเรือด้วย แต่ผมไม่รู้ว่าเรืออยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมขอเลื่อนดูก่อน มันอยู่ไหนวะเรือ เออ ช่างมัน เดี๋ยวไปเมืองข้างหน้ากันก่อนดีกว่า โอ้ ถ้ามีรถเนี่ยผมบอกเลยครับว่าสะดวกสบายมาก <laughs> เฮ้ย รถ ขี่ได้ไหม โอ้โห ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม รถน้ำมันหมด <laughs> เฮ้ย มันเติมได้ปะวะ เฮ้ย ผมไม่มีน้ำมันด้วย มันเข็นยังไงวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย เราต้องหาน้ำมันจากไหนอะ ผมไม่มีน้ำมันด้วยเว้ย อย่างนี้ผมต้องไปหาแล้วครับ เจอรถแต่ไม่เจอน้ำมัน โคตรจบอะ แต่ผมเห็นถังน้ำมันเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูแล้วว่ามีถังน้ำมันเหลืออยู่ไหม คือผมไม่เห็นวี่แววถังน้ำมันเลย แต่ part ที่แล้วผมจำไม่ผิด มันอยู่ใน safe zone นี่หว่า ใช่เปล่าวะ มันทำให้ผมสับสนอีกแล้ว ต้องกลับไปดูนะครับว่ามันมีอยู่หรือเปล่า ผมไม่ได้เก็บมาด้วยอ่ะ part ที่แล้วอ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันอยู่ตรง เอ้ย โอ้โห ไม่มีครับท่านผู้ชม ปกติตรงเนี้ยเนี่ย มันจะเป็นถังน้ำมัน เมื่อวานเนี้ยผมมาหลบไอ้นั่นอะ โอ้โห จบครับจบ <laughs> เฮ้ย ทำไมไม่มีได้ โอ้ดี ขอถังน้ำมันได้ไหม ไหนวะเนี่ย อืม ไม่มีอีก โอ้โห ทำไมช่างใจร้ายกันอย่างนี้ ดูแถวข้างบนดีกว่าวะ น่าจะมีนะ ถ้าข้างบนนี้มีก็ดีมากเลย ขึ้นไปก่อน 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 เออ ไม่น่าจะมีนะ ไม่มีอ่ะ เฮ้ย ปกติถังน้ำมันเนี่ย drop เยอะนะครับ แต่ทำไมครั้งนี้ไม่มีเลย มีไหมวะเนี่ยแถวนี้ เฮ้ย ผมเจอแล้วหนึ่งถัง รอดแล้วเว้ย โอเค หนึ่งถังมันเติมได้กี่ลิตรวะ เออ ได้ขวดมา อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้ผิดปืน เฮ้ย ใช้ผิด <laughs> อาวุธ เออ โอ้โห ผีก็ตามไม่หยุดเลยตอนนี้ แค่มาหาถังน้ำมันไม่กี่ถัง ไม่ต้องตามผมก็ได้ ผีเยอะมาก โอเค นี่ไง มันบอกว่านี่นะครับ น้ำมันเลเวลห้าแล้ว fuel level ห้า โอเค น่าจะได้แล้วแหละ ขอให้ได้เถอะสักที ไปกันแล้ว ท่านผู้ชม ผมไปแล้ว บาย ผมไปแล้วโว้ย ไม่อยู่แล้ว นี่นะครับ รถบรรทุก เอารถบรรทุกดีกว่า จะได้ชนผีไปด้วย เฮ้ย นึกว่าเครื่องบินบินผ่าน เดี๋ยวน้ำมันเนี่ย หมดโคตรไว เอียก เบรกก่อน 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 เดี๋ยวเราลองไปดูข้างหน้านะว่าข้างหน้ามีอะไร เออ นี่เป็นขวานอีกแล้ว เอามาทำเพื่ออะไรเนี่ย น้ำมันผมก็น่าจะใกล้หมดแล้วแหละ เออ เดี๋ยวผมไปหาที่พักก่อนดีกว่า เอาเป็นแถวๆนี้แล้วกัน ไม่รู้น้ำมันจะถึงหรือเปล่านะครับ ถึงไหนก็จอดนั่นเลยครับ พักนั่นเลย ไป let's go เฮ้ย น้ำมัน น้ำมันจะหมด อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ลูกพ่อ อดใจไปก่อน ใจเย็นๆ ใจเย็นไว้ จอดเมืองข้างหน้านี้แหละ เลเวลหนึ่ง เฮ้ย ไม่น่าจะพอนะครับท่านผู้ชม โอ้ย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 โหลด map กระตุกมากเลย โห มีผีถือมีดด้วยนะครับโห เฮ้ย นี่มันเป็นลังโจรนี่หว่า ชิบหายละ ชิบหายละ ผมลงละ เฮ้ย นี่มันลังโจร เฮ้ย เดี๋ยว ไปเลยจ้า บาย เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะไม่ขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเกิดมาเนี่ยร่วงตายอีก เพราะว่า part ครั้งที่แล้วเนี่ยผม ขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วอู้อุ้ย มันยิงผมโดน ผมต้องหลบก่อน นี่นอนนอนนอนซ่อนตรงนี้ดีกว่า โอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เออเดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้านะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยไปหาน้ำมันมาเพิ่มก่อนนะครับ คือไม่มีน้ำมันเอาไว้เติมรถนะ เออ น้ำมันก็หายากมากเลย เฮ้ย ชิบหายแล้วมึง มึงมาได้ไง มึงมาได้ไง อุ้ย ทุกคนครับ ผมต้องรออีกสามร้อยกว่าวิ โอเค เดี๋ยวเอาไปเจอกัน part หน้าเลยนะครับ ผมต้องนั่งรออีกหลายนาทีเลย โอเคนะครับ ไปเจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย